ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันกดคนละหนึ่งไลค์เพราะนี่ก็ใกล้วันฮาโลวีนแล้ว ถ้าคุณไม่กดเนี่ยระวังผีไปหลอกนะครับกดด้วย กดดิ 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 โย่สวัสดีครับทุกคนก็ห่างหายจากการเล่าเรื่องไปนานมากๆเลยมัวแต่อัดคลิปเกมไม่มาเล่าเรื่องบ้างสักทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาชนรถกู เพราะส่วนตัวเนี่ยผมก็จำเรื่องในอดีตไม่ค่อยได้นะ ถ้าเรื่องไหนมันแบบแวบขึ้นหัวมาเนี่ยผมก็จะรีบจดไว้แล้วเอามาเล่าทันทีเลย และนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่มันแวบเข้ามาในหัวผมในวันที่ผมนั้นกำลังทำงานอยู่ และอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยที่ผมไม่ค่อยได้มาทำเล่าเรื่องเนี่ยก็เพราะว่าทำงานพาร์ทไทม์ควบคู่ไปด้วย เพราะว่ามันต้องนั่งพากย์เองแล้วก็ใส่ภาพประกอบเองมันเลยนาน แต่ว่าเกมผีอ่ะมันก็อัดแล้วก็ตัด jump cut นิดๆหน่อยๆมันก็ลงได้เลย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการเล่าเรื่องของผมเนี่ยแล้วก็ไปเข้าตัวเรื่องกันเลยดีกว่า เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องเมื่อสมัยตอนผมมสองตอนนั้นเนี่ยมันมีเข้าค่ายลูกเสือ ซึ่งครูเขาก็บอกสถานที่มานะ แต่ว่าผมเนี่ยจำไม่ค่อยได้แล้วล่ะว่ามันคือที่ไหน แต่ผมจำได้ว่ามันอยู่กลางป่าเลยแบบในชนบทอะไรทำนองนั้นเลยแหละ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไร ก็เตรียมของไปสำหรับ สามวันสองคืน พอมาถึงค่ายเนี่ยผู้บังคับบัญชาการค่ายเนี่ยก็มาต้อนรับเรา และก็พาเราไปยังสถานที่พักนะ ของผู้หญิงเนี่ยมันจะเป็นห้องๆเลยแบบหรูอะหรูเลยอะแต่ของผู้ชายเนี่ยจะเป็นแบบอืมกางเต็นท์เอาอ่ะก็คือพวกเราชายแท้เนาะมันก็ต้องแบบมีอะไรที่แบบใช้กำลังหน่อยเออแต่มันก็ยังดีนะที่เราแบบไม่ต้องแบกเต็นท์มาเองเพราะว่าทางค่ายเนี่ยมีเตรียมไว้ให้แล้วเหลือแค่เราเนี่ยไปกางหลังจากเรากางเต็นท์เสร็จเนี่ยก็ตกเย็นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นกิจกรรมตะลุยฐานก็เล่นๆไปนะผมว่ามันก็สนุกดีแหละมันสนุกตรงที่ได้เลอะโคลนนี่แหละแบบอืมนั่นแหละมันมันจัดอะพอเสร็จกิจกรรมตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็ปล่อยให้เราไปอาบน้ำนะและจะเรียกพวกเราเนี่ยไปรวมกันอีกทีตอนค่ำๆเลยในช่วงค่ำนี้มันก็ไม่ค่อยได้มีอะไรนะแต่มันมีสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมจำได้ในตอนที่ครูฝึกเขาเนี่ยพูดในเชิงเตือนๆว่าอย่าออกไปเดินเล่นในป่ากลางดึกหลังเที่ยงคืนเพราะจะมีบางอย่างที่อาศัยอยู่ในป่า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 ตอนนั้นเนี่ยที่ผมได้ยินเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่คิดที่จะออกไปเดินเล่นตอนเที่ยงคืนอยู่แล้วใครมันจะบ้าออกไปเดินเล่นตอนเที่ยงคืนวะจริงปะแต่ว่าเพื่อนผมที่มันอยู่หลังผมเนี่ยมันก็แอบแอบกระซิบกันนะว่าแบบอยากไปลองอะไรอย่างนี้แบบคือขนองอะเคยได้ยินปะแบบยิ่งห้ามยิ่งยุอะแต่ว่าคืนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ไปกันตอนนั้นมันก็ชวนผมนะว่าเออไปด้วยกันเปล่าผมก็แบบด้วยความอยากรู้อยากเห็นน่ะก็เลยตอบตกลงไปหลังจากนั้นเราก็กลับไปที่เต็นท์นะแล้วก็พักผ่อนเพื่อที่จะทำกิจกรรมวันพรุ่งนี้และในระหว่างที่ผมนอนนั้นเนี่ยผมก็เผลอสะดุ้งตื่นกลางดึกตอนแรกผมก็กะว่าจะนอนต่อเลยนี่แหละเพราะว่าแบบมันเพลียจากกิจกรรมแต่ผมกลับได้ยินเสียงเดินเหมือนเดินแบบเดินเหยียบหญ้าแบบ ฟึบ ฟึบ ฟึบตอนแรกผมก็คิดว่าผู้คุมเขามาเดินตรวจตาแบบพวกเด็กที่ยังไม่นอนอะไรอย่างนี้เพราะบางทีจะมีพวกโลโลเล่นไฟฉายกันในเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรูดซิปออกไปนอกเต็นท์นะวืด ก็มองซ้ายมองขวาก็ไม่มีอะไร อีกอย่างเต็นท์ของผมเนี่ยมันจะอยู่แบบริมๆเลยแบบเปิดเต็นท์ไปก็จะเห็นป่าอะไรทำนองนั้น ผมก็กลับเข้ามานอนต่อสักพักหนึ่งก็เห็นเหมือนแบบเงาเดินผ่านไปผ่านมาที่เต็นท์อ่ะ ผมก็เลยคิดว่าผู้คุมเขามาเดินเช็ค แต่พอผมออกไปดูเนี่ยก็ไม่มีใคร ตอนนั้นก็เริ่มแบบเริ่มระแวงแล้วอ่ะ ก็เลยแบบรีบกลับเข้ามานอนเลย ตื่นเช้ามาวันที่สองเนี่ยผู้คุมก็จะปลุกเราให้ไปอาบน้ำเพื่อเตรียมตัวสำหรับกิจกรรมในวันที่สองนะ แต่ว่าผมขอบอกก่อนเลยว่า ผมขอไม่อาบน้ำ น้ำแม่งหนาวชิบหายเลย ผมก็เลยแค่ล้างหน้าแปรงฟันไป หลังจากเราอาบน้ำทำอะไรกันเสร็จแล้วเนี่ย ผู้คุมจะให้เราจัดแถวเพื่อไปกินข้าวนะ แต่จริงๆ หลังจากเรากินข้าวเสร็จเนี่ยจะมีกิจกรรมเยอะแยะเลย แต่ว่าผมเนี่ยจำไม่ได้แล้ว แต่ผมจะเล่ากิจกรรมที่ผมจำได้ละกัน ก็คือในตอนเย็นๆเนี่ยมันจะมีกิจกรรมที่แบบให้โหนสลิงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละข้ามแม่น้ำก็คือก่อนที่ผมจะเล่นเนี่ยก็รู้สึกแอบกลัวๆนิดนึง แต่พอได้ไปลองเล่นเนี่ยกลับติดใจเฉย สนุกชิบหายเลยแต่ว่ามันเลอะโคลนไปนิดนึงนะ หลังจากเราทำกิจกรรมโหนสลิงเสร็จเนี่ยผู้คุมจะปล่อยให้เราไปชำระร่างกายเพื่อเตรียมตัวสำหรับกิจกรรมรอบกองไฟนะ แต่เราข้ามตรงนั้นไปดีกว่า หลังจากที่เราจบกิจกรรมรอบกองไฟเนี่ยไอ้กลุ่มเพื่อนมันก็ตกลงกันว่ามันจะไปในคืนนี้ พอผู้คุมเขาปล่อยให้กลับไปนอนที่เต็นท์เนี่ยเราก็ได้แอบเดินกันออกมาตอนนั้นน่ะ น่าจะมีประมาณสี่คนสี่คนนี่รวมผมแล้วนะเราก็เดินกันเข้าไปในป่าเนี่ยมันจะมีทางเล็กๆ ก็เดินตามทางนั้นไป พอเราเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยแบบมันก็เริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆนะแบบมืดขึ้นจนพวกผมเนี่ยมองแทบอะไรไม่เห็นเลย ในระหว่างที่พวกผมเดินเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็เหมือนได้ยินเสียงแปลกๆ เป็นเสียงฝีเท้าเบาๆ แบบมันดังรอบๆตัวพวกผมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกกลัวๆแล้วนะเพราะว่าแบบไอ้เชี่ยมีแค่เราสี่คนเนี่ยแล้วเสียงเดินมาจากไหนคือยังไงมาได้ไง แล้วก็เหมือนแบบมันยังน่ากลัวไม่พออ่ะยังมีเสียงกระซิบข้างหูมาอีกแบบ อย่างนี้เลยแบบไอเชี่ยมาได้ยังไงวะ ก็คือได้ยินกันทั้งสี่คนเลย พอมองรอบๆไปเนี่ยก็ไม่มีใครเลยมีแค่พวกผม และพอผ่านไปสักพักเนี่ยผมก็รู้สึกเหมือนแบบเหมือนมีใครกำลังจ้องพวกเราอยู่ ทุกคนน่าจะมีความรู้สึกนะที่แบบเหมือนมีคนกำลังจ้องมองอยู่อะไรอย่างนี้ ผมรู้สึกแบบนั้นอยู่พักหนึ่งแหละแต่ก็ยอมกั้นใจเดินเข้าไปต่อนะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ ก็เลยแบบยังกั้นใจเดินไปต่อ หลังจากที่พวกเราเดินเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนผมที่เดินมาด้วยกันเนี่ยมันก็เห็นเหมือนเงาของเด็กผู้ชายคนหนึ่งแบบยืนใส่ชุดลูกเสืออยู่ตรงทางเดินอะแบบไอเด็กนั้นมันก็ยืนจ้องมาที่พวกผมอะตอนนั้นผมก็อยู่ในอาการช็อกนะเพราะว่าแบบเหี้ยมาได้ไงวะ แล้วตอนนั้นอยู่ดีๆอากาศก็เริ่มเย็นลงขึ้นเรื่อยๆนะและพอผมหันกลับไปมองอีกทีเนี่ยไอเด็กนั้นก็หายไปแล้ว ตอนนั้นพอได้สติเนี่ยพวกผมก็ตัดสินใจรีบวิ่งกลับไปที่ค่ายเลย เพราะว่าพวกผมเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าไอเด็กที่มันยืนจ้องมาเมื่อกี้มันคือใครกันแน่ ระหว่างที่พวกผมวิ่งกลับเนี่ยก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆรอบๆตัวนะแบบ <laughs> แล้วก็เหมือนมีเงาแบบตัดผ่านไปมาระหว่างต้นไม้อะเหี้ยกูคิดว่ากูแสดงหนังอยู่เหี้ยแบบ production แบบดีจัดอะพอถึงค่ายลูกเสือเนี่ยผู้คุมกับคนอื่นๆเนี่ยก็จ้องมองมาที่พวกผมนะเหมือนแบบกำลังหาพวกผมอยู่อะผู้คุมก็รีบวิ่งเข้ามาหาพวกผมนะแล้วก็ถามว่าพวกเธอไปไหนกันมา พวกผมก็เลยเล่าเรื่องที่เพิ่งเจอไปนะ แต่พอพูดถึงเด็กผู้ชายที่ใส่ชุดลูกเสือเนี่ย ทุกคนก็กลับเงียบลงทันทีเลย และผู้คุมก็เลยเล่าขึ้นมาว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าเจมส์ที่หลงเข้าไปในป่าและหาทางออกไม่เจอ และเจมส์เนี่ยเป็นลูกเสือที่หายไปในคืนสุดท้ายของวันฮาโลวีน ผู้คุมยังบอกอีกว่าวิญญาณของเจมส์เนี่ยยังคงวงเวียนอยู่ในป่า รอใครสักคนที่จะมาช่วยเขาออกไปจากป่าแห่งนี้ แต่ดูเหมือนดวงวิญญาณนี้เนี่ยจะไม่ทำร้ายใครนะ เพียงแค่จะปรากฏให้ทุกคนเนี่ยคอยเห็นว่าเขายังมีตัวตนอยู่ และตั้งแต่คืนที่เจมส์หายไปเนี่ยค่ายก็ถูกกล่าวขานว่าเป็นสถานที่ที่ไม่ควรละเมิดคำเตือนของผู้คุม หลังจากที่ผมจบจากค่ายลูกเสือ ผมก็ได้ไปทำบุญตักบาตรเพื่ออะไรมันจะดีขึ้น แล้วก็จะได้ไม่เจออะไรแปลกๆ แบบที่แบบเคยเจอในค่ายลูกเสือ แต่หลังจากที่ผมใส่บาตรเสร็จ ผมก็เดินกลับเข้ามาในบ้าน แล้วก็เดินเข้ามาในห้องของตัวเอง แล้วก็ได้พบกับ ผมสะดุ้งตื่นขึ้นด้วยความวิตกกังวล ร่างกายของผมนั้นเปียกไปด้วยเหงื่อจากความฝันที่แบบเหมือนจริงมากๆ หลังจากที่ผมรู้ว่าเรื่องทั้งหมดนั้นเป็นความฝัน ผมก็รู้สึกโล่งอกอย่างบอกไม่ถูก ผมก็เลยไปล้างหน้าแปรงฟันดู ก็ได้พบว่าผมนั้นได้ตื่นมาจากความฝันบ้าๆนั้นแล้ว เป็นอันจบเรื่องค่ายสยอง เย้ จบสักที และตอนนี้เราก็เดินทางกันมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้ว ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้เนี่ย ผมก็ขอบคุณมากๆเลย และอีกอย่างตอนนี้ช่องของเราก็ครบ สามหมื่น ซับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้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 ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นรางวัลของทุกคนนะที่ช่วยกันกดซับนะครับ ผมจะมาแนะนำแมวที่บ้านของผมนะครับ
มาครับวันมาครับวันนี้เราจะมาแนะนำแมวกันนะครับ ตัวนี้จะชื่อว่าเฮงเฮงครับ ลืมตาอย่าเพิ่งหลับ ผอมขึ้นเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ก็ตัวขี้อ้อนครับ อืม เดี๋ยวอันนี้ชื่ออะไรครับ ไม่ตอบ โอ้ดูในตาเขาสิครับ